วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องของ Khons ให้ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ข้างในนะครับเปิดมาก็จะมีคู่มือเนาะก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งคู่มือการใช้นะครับ แล้วก็มีให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้างในก็จะมีอุปกรณ์อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ที่จับยึดหัวสายนะครับ คราวนี้เรามาดูสเปคของเครื่องชาร์จกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นเครื่องสำหรับ ไฟ หนึ่ง เฟส เจ็ดจุดสอง สามสิบสอง แอมป์ระดับการกันของเหลวของแข็งอยู่ที่ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Emergency ก็คือเวลาไว้ตัดไฟก่อนมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเนาะเราสามารถตัดไฟได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวเครื่องก็ข้อดีของเครื่องรุ่นนี้ครับ ก็จะมีหน้าจอ ซึ่งมันจะมีเกี่ยวกับ โวลต์แรงดันกระแสไฟกิโลวัตต์ ให้เราสามารถได้ดูในขณะชาร์จได้ด้วยบางทีเราไม่ต้องไปดูในรถนะครับ เราสามารถดูจากตัวเครื่องชาร์จได้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็สายไฟ อันนี้จะเป็นตัวแท่นแท่นจับเครื่องนะครับ เครื่องชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จก็จะเป็นหัว Type ทู ซึ่งหัว Type ทู ก็จะเป็นใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อในบ้านเรานะครับ ตัวนี้ความยาวสายอยู่ที่ ห้า เมตรครับ อันนี้ก็จะมี แท่นจับหัวจับของสายนะครับ อันนี้สมมติว่าเอาไว้ยึดกับผนังอยู่ แล้วก็ จับกับผนังอ่าใช่ครับ ก็เรียบร้อย ก็มีให้มาในชุดด้วย ราคานี่ถือว่าน่าใช้ครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่น สามารถถามมาในในไลน์หรือในเพจของร้านได้เลย